สียงใคร เป็นเสียงเหมือนคนร้องไห้ มา
ว่าไงฝ่ายชาย
ไก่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 
ก็ไงฝ่ายหญิงก็ไงฝ่ายหญิง
ก่อนจะลาน้องนางแก้วตาของพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่ หนูก็ต้องมีชิดเนี่ยบ้างไอ้โบในแต่ก่อนต้องให้แน่นๆลงนะ
ปันนี่โจทย์รอบต่อไปเปลี่ยนนักร้องครับเปลี่ยนนักร้อง
เปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนนักร้องครับเปลี่ยนนักร้อง
มาหัวหน้า
มา บอสดาวหยองมา มาเนี่ยมาเดี๋ยวคน เริ่มจากฝ่ายชายก่อนนะครับ อักษรตัวต่อไป อักษรตัวต่อไปโจทย์รอบนี้ได้แก่ ตัว มอม้าครับมอม้า มอม้าฝ่ายชายเริ่มก่อนฝ่ายชายเริ่ม ฝ่ายชายเริ่ม1 2 3ไป
มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสาม
มอม้าฝ่ายหญิงครับ
มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกล่าวพื้นมา มันจะไปไม่ลานี่นะ
มอม้าฝ่ายชายมอม้าฝ่ายชาย มอม้าฝ่ายชาย มอม้าฝ่ายชาย
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย อย่าเอาตา
เดี๋ยว
ลองหลายคนเนี่ยค่ะฟังเฝ้าแล้วเนี่ยเฝ้าเนี่ย
ลองมาอย่างบอกว่าไว้ก่อนนะบอล เอาไหมชัด
ไอผมเป็นใครไอผมเป็นใคร
เอามา วางไว้หน่อยวางไว้ก็หน่อย
ขั้นฟังคุณเป็นไข่ท่านเนี่ยกับสิชงคนเป็นไข่ไปด้วยกันค่ะ
เอาไว้ก็หน่อยมีอย่างก่อน
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชายต้องกล้า
มอม้าฝ่ายหญิงมอม้าฝ่ายหญิง
เมียพี่เมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็ขอเมียไม่ เมียพี่เมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มา
โอเคอาจารย์ แบบนี้มันง่ายเกินไป รอบนี้ยกระดับความยากผู้ชายส่งตัวแทนไปเลยหนึ่งคนมาผู้หญิงหนึ่งคนวัดกันเลยรอบนี้ ผู้ใดมั่นใจสุดมาเลย เออ มา พี่เลือกเองก็ได้ เอาอัพธนากรมา battle หน่อยมา เออ เออเลยรอบไหนมา เออเอาอัพก่อนมาเออพี่เบลส่งอัพมา เอาไม้ให้อัพรอบนี้ผู้หญิงส่งใคร โอ๊ยแอนนาไม่เหมาะกับอัพเอาลีน่าดีกว่าขอลีน่าผู้หญิงเลือกลีน่าเออ
โอ้ เอาซะเนาะนี่นะ
เออ โอเค รอบนี้ฝ่ายชายส่งอัพธนากร ฝ่ายหญิงส่งลีน่ามา ซึ่งรอบนี้เขาจะมา battle กันนะครับ กับโจทย์เพลง แม่ห้างกับพ่อห้างปะทะกัน เอาแม่ห้างน้อยกับแม่ห้างมหาเสน่ห์ปะทะกัน ดนตรีเดียวกันร้องเลย
ฟังคีย์นะเด้อฟังคีย์นะเด้อ
คนละท่อน แล้วแต่สิร้องอาจารย์เปลี่ยนคีย์ตามนักร้อง เอาผู้ชายก่อนมา
ลุกขึ้นมาครับพี่น้องลุกขึ้นมาครับหน้าเวที
ฝ่ายหญิงอย่าแพ้ฝ่ายหญิง entertain ด้วยฝ่ายหญิงก็ entertain
หน้าเวทีลุกขึ้นมาเลยครับผม ใจจังมาเจอไม่ห่างกันจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุเอาไว้ไม่เกิน22หน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองจอกคือจอกคือของก็ปล่อยให้น้องก็ได้ไงกันนะเอาของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องก็ได้ไงกัน
ฝ่ายหญิงฝ่ายหญิง
ซึ่งตาตกแม่ห้ามมันบ้านตาตกมีเวลาจะได้กันมาหรือมีวันที่วันมาก็เป็นปัญหาไม่ได้เลย
เอาสิให้อภัยน้องเดี๋ยวน้องสับสน เอาแม่ห้างมาหาเหรอ
อันโคตรหนูแหม่โคตรหนูสองคนแหม่ทอนก็คือกันจักทอน
เอาสิเอาแม่ห้างมหาเสน่ห์คีย์ชายคีย์หญิงเอาเพลงเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าลีน่าร้องคีย์ผู้หญิงอัพร้องคีย์ผู้ชายเดี๋ยวอาจารย์ปรับคีย์ให้ตามนักร้องเลย เอาแม่ห้างใหม่ one two three ไปต้องสู้ entertain กันด้วยพ่อเอกตัดสินก็ยังไปพ่อเอกคนตัดสินอ้าวลีน่าอย่าแพ้ลีน่าอย่าแพ้ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยลีน่าอย่าแพ้ลีน่าเอา
ปลื้มใจจังมาเจอไม่ห่างกันจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุเอาไว้เกิน22หน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองจอกคือจอกคือเขาของก็ปล่อยให้น้องก็ได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องก็ได้ไงกัน
เลยเวทีเรานี้เลย
รอบนี้มาให้
สู้แล้วค่ะมา
เอาโค้ดพร้อมเอา
ผู้ใดลองกันค่ะ
ผู้หญิงขึ้นก่อนรอบนี้เด้งดึงนะครับเอาแดนเซอร์ฝั่งนั้นครับไป แขน
ตามหาอ้ายบ่นานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนะอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นที่ใจน้องนั้นเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมา
ที่จริงอายก็ยอมน้องมาเดี๋ยวไปทงทิ้งฟ้าก็ยังแนมหาบ่พอ เฮ้ยเรียนเจ้าหนอเฮ้ยหนอไอ้ก็พอ ลูกค้า
ไหลไปไหลไป เอาฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงเอา
นั่งยกขาสไลเดอร์นั่งยกขาสไลเดอร์ก็เลยมาเจอยกขาเด้งยกขาเด้ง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 
ฝ่ายชายฝ่ายชาย
เด้งเด้อ
ตกกะเรื่องอาจมีผู้แลผู้แลผู้
รอบนี้ฝ่ายหญิงเอาไป10 คะแนน รอบนี้พี่โบวัชระครับ ปะทะกับน้องบีบุษกร
โอ้ยกินหอดแจนรัศมีเด้
เอา
กล่องปูอิสระเนาะไอ้
กินหอดไม่อย่างเลยเนี่ย
รอบนี้100 คะแนนไอ
ป้า
ป้าด
100 คะแนน
จาก10เป็น100พุ่นอ่ะ
แมน100 คะแนน
ปันกันผู้ละ50อะไรดีคะ
บอ
แต่ว่าที่สำคัญมันมีเกินเพลงนี่
เมีย
ที่สำคัญให้ฝ่ายชายเกินก่อน
อ้าวปัน
ฮะให้ผู้ใส่อยู่บ่
กับงานก่อนลำโจทย์นี่ครับขอเป็นแรงใจครับ
<laughs> ผู้ยิ่งมาติ
ก็นั่นแหละ100 คะแนนผู้ได้อายไอโบ100 คะแนนเพื่อศักดิ์ศรีเด้
เออบ่ยานอยู่แล้วมากมือเนี่ย
ขอเป็นแรงใจช่วงนี้แบทเทิล
ผู้ใส่กันก่อน
ผู้ชายขึ้นก่อน
ขี้ผู้ยิ่งเด้อขี้ผู้ยิ่ง
ฝัน ให้ไกลใจเกินร้อย
มาลงต่ำ
คอยหวาน ที่ตั้ง ทาง
ไปยังไง
บีบุษกร
อย่ารอวาสนา บ่งอมือเขาเอา
โอ้ยโดนโพด
อ่ะเร็วเลยค่ะเร็วเลยเร็วเลย
เอามาได้ต้องเกินก่อนเกินก่อน
เอ้ยบ่ได้บ่ผ่าน
บ่ได้เกินก่อน
เอา
โค้ดบอกโค้ด
ข้างซ้ายนั้นแม่นนอ
ฝ่ายชายฝ่ายชาย
ขวาแม่นพี่ ที่เคียงข้าง
โอ้ยไม่เห็นปากรู้แต่ค่ะ
ฝ่ายยิงฝ่ายยิง
ไปดึงการไกล แล้วแต่ไผ่สิมา
มุนเอเลีย
ผู้ชายฝ่ายชาย
บัดหาเสไล
อ้าวเพลงผู้หญิงแถวเนี่ย
ยัง ที่รอง
เดี๋ยวอาจารย์ได้มาเตยกติกาให้นักร้องมายืนอยู่ตรงนี้นะครับห่างไกลจากโค้ชนักร้องมีสิทธิ์แค่หันหน้ามาถามโค้ชเฉยๆโค้ชห้ามไปใกล้นักร้อง
โอ๊ย จะเป็นไห้เพลงอยากให้
รอบนี้เต้ย
ไปใส่ไม่ต้องใส่โค้ด โค้ดไปเองแล้ว
โอ้ยมันเอาทางเพิ่นละเนาะเพลงนี้เนาะ
เอาแม่เอาแม่
ป้อนหวานๆเลยลูก
อยู่ห่างเพียงไรทะเลาะกันใจไม่ไกลสุดกู โยกาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมออุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้เถอะเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณี
น้ำตาลิน
โอ้
ดินน้องกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลือคนหอมก็ยอม
ใจดวงนี้จึงสั่นประจรใจดวงนี้จึงสั่นประจรแล้วมันจะบอกเสมอฮัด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  ขอเสียงหน่อยค่ะ
จนทั้งแบกเอาแรงใจไปอยู่น้องคนมาอยู่ว่าอยู่ คนบ่มีเพียงไอสำรวจงามเจ้าจะเซนที่เด็กเออตาย
ปัญหามากมายหลายประการช่างมันเราสู้ใครที่ดูตัวเราคนเขาก็ช่างเขาเกิดเกิดหน้าตาสู้ทุกทางไม่เทียบเรา สู้เอามาเริ่มต้นทำดังพอตัว
แสบตาจะเป็นขวัญใจคนจนแดดก็ทน ฝนจนตามหัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวอย่าเจอต้นหัวน้องเป็นแรงใจ
ขอไว้ในได้ใหญ่อย่างไรขอไว้ในได้ใหญ่อย่างไร เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันเบรกอาจารย์ยังไง
โอ๊ยอัน
เอาแข่งอยู่แหมจะมาเบรกมาได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันร้อยนึงนั่นเอาไปโหลดค่ะว่าเป็นยังเอาไปโหลดเอาไปโหลด
เออ ผู้ชายได้อีก100 คะแนนครับ
โอ้ยจะได้โจทย์เพลงเขาทางเพิ่นละคล่องอยู่เนาะโอ้
ขอเบอร์ตัวซอยเลยบ้างค่ะ อันนักร้องล่างซอยเนี่ยค่ะ ไปยิ่งน้อยเนี่ย
รอบต่อไปช่วงวาไรตี้ส่งตัวแทนมาเลยครับมา